คันนี้เป็น Yaris Circuit Pack ยู เค Spec ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่า GR Yaris ที่เป็น ยู เค Spec เนี่ยมันต่างจากตัว เจ ดี เอ็ม ตรงไหนนะครับ แน่ ๆ เลยคือได้แปลก หนึ่ง คือไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายตามแบบคนยุโรป แล้วก็เรือนไมล์มีหน่วยความเร็วเป็นไมล์ต่อชั่วโมง คันนี้เนี่ยก็จะเป็น Circuit Pack ซึ่งมีการ setting ช่วงล่างพิเศษกว่ารุ่นปกติ แต่ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องมาทำเพิ่มนะครับ ตามสไตล์ของคุณ เจ โอ Max ครับที่แบบได้รถอะไรมาก็ต้องแต่งต่อให้มันดีแค่ไหนเราก็ต้องแต่งนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยชุด part ก็จะเป็นของ VARIS ARISING 1 เนี่ยเป็น main หลักนะครับดูแล้วแบบขนาดพอดีสวยแบบอลังการเรียบๆมาครบๆเลยนะครับด้วยความที่ GR Yaris เนี่ยทรวดทรงมันมีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับไม่ต้องแบบไปเพิ่มเติมจนมันเยอะมากจนมันเสียเอกลักษณ์ดั้งเดิมไปและที่สำคัญเนี่ยชุด part เหล่านี้เนี่ยใส่แล้วยังขับขี่ใช้งานได้อย่างปกติ ไม่ยื่นมากจนเกินไป ส่วนอื่นๆที่ mix เพิ่มเข้าไปนะครับก็คือฝากระโปรงหน้าไซบอนแล้วก็ฟอนต์ขนาดของคันไซเซอร์วิสครับก็จะเป็นแนวแบบใส่ของที่ตัวเองชอบ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องเป็นแบรนด์นี้ทั้งคันประมาณนี้นะครับก็มีเสน่ห์กันไปอีกแบบหนึ่ง ทำให้คันนี้เนี่ยมีมิติแบบ Track Focus Car ก็พูดง่ายคือมีอารมณ์แบบเป็นรถที่เกิดมาเพื่อการแข่งขัน สามารถเอาไปวิ่งเล่นได้ในสนามประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหลังคาเดิมเนี่ยอาจจะดูแปลกๆสักหน่อยเพราะว่ามันเหมือนกับรถไม่ได้ล้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหลังคาคาร์บอนจากโรงงาน เพียงแต่ว่าเขาจะมีสติกเกอร์ติดทับเอาไว้ หลายคนเนี่ยอยากจะสวยก็เลยลอกสติกเกอร์ออกเพื่ออยากให้เป็นเนื้อคาร์บอนนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็เคลือบแลกเกอร์ให้ตัวคาร์บอนเนี่ยมันเงาขึ้น สำหรับภายในเนี่ยของเดิม GR Yaris ถือว่าแจ๋วอยู่แล้ว เป็นผ้าสักหลาด GR Ultra Suede ถือว่านั่งได้สบายและกระชับดีเยี่ยม เอาง่ายคือไม่ซื้อเบาะซิ่งก็ได้ แต่ไม่ซื้อไม่ได้เพราะว่าเราต้องการขั้นกว่า ก็คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบาะ Recaro Sportster ซี เอส Nürburgring Edition ซะด้วยนะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นพิเศษที่หลายๆคนเนี่ยชอบ ส่วนเกวัตเนี่ยที่วางๆเห็นเป็นกระจก สาม อันเนี่ยไม่ใช่กระจกแต่งหน้าเมียนะ แต่ว่ามันเป็นของ Grady Sirius Vision คันนี้เนี่ยช่วงล่างเดิมมาเป็น Circuit Pack ก็ยังไม่พอ พอมาเป็นสายซิ่งปุ๊บ ยังไงก็ต้องเติม คันนี้อัปเกรดโช้คกับสปริงเปลี่ยนเป็นของ เค ดับเบิลยู วี สาม ที่ให้ความมั่นใจได้สูง แล้วก็สามารถปรับค่าต่างๆได้มากกว่าเดิม เพราะจากของโรงงานเนี่ย Circuit Pack เขาก็เซ็ตให้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราจะปรับอาการเพิ่มต้องการให้รถมันออกอาการแบบไหนเนี่ยเราก็ต้องใช้อัปเกรดเป็นของที่สามารถปรับได้ แล้วก็ทำเพื่อรองรับ step ความแรงระดับประมาณสัก ห้าร้อย ม้าในอนาคตซึ่งคุณเจก็บอกว่าอย่างนั้น ส่วนพวกค้ำต่างๆเหล็กกันโคลงไอ้ลิงก์ช่วงล่างแบบปรับได้เปลี่ยนไปของคัสโก้ครบชุดเนี่ยสามารถปรับล้อได้หลากหลายกว่าเดิม อย่าลืมว่าตัวรถเนี่ยความสูงมันเปลี่ยนล้อก็ไม่ใช่สเปคเดิม ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันต้องมุมล้อเนี่ยต้องปรับให้เหมาะสม ตามความต้องการของเจ้าของอยากได้อาการรถแบบไหนเนี่ยมันก็สามารถปรับได้ สำหรับคอมเมนต์ของคุณเจเนี่ยก็บอกว่า GR Yaris คันนี้โดยภาพรวมเป็นรถที่ขับสนุกมากๆ Handling ดี เป็นรถขับ สี่ ด้วยนิสัยครับ ชอบแต่งรถเนี่ยยังไงเอามาก็อดแต่งไม่ได้ โดยคันนี้เนี่ยคุณเจก็เน้นเรื่องของ Handling ที่ยอดเยี่ยม เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบรถ High Performance อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็น่าเสียดายนิดนึงว่าที่มาลงเล่มนี้เนี่ยของแต่งหลายอย่างที่สั่งไปมาไม่ทัน ไว้รอถ่าย step หน้าถ้ามีโอกาสนะครับอาจจะแบบทำแบบเป็น เจ ดี เอ็ม Modern อะไรก็ว่ากันไปนะฮะส่วนเครื่องยนต์เนี่ยแน่ๆเนี่ยตอนนี้ก็มีวางแผนว่าอยากจะอัปเกรดเพิ่มไปอีกของที่รอก็คือ Camshaft Kelford สองร้อยหกสิบสี่ องศา Turbo AIRTEC จี ยี่สิบห้า ห้าร้อยห้าสิบ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาไว้ถ้าเสร็จเนี่ยมีโอกาสจะได้ถ่ายทำให้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง